ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mag Haz Car Update วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mitsubishi ที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Mitsubishi Outlander 2026 รถยนต์อเนกประสงค์ระดับกลางที่กำลังได้รับการอัปเดตครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและระบบขับเคลื่อนใหม่ทั้งหมดรถรุ่นนี้เป็นหนึ่งในโมเดลสำคัญของ Mitsubishi ที่สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านความทนทานการขับขี่ที่มั่นคงและความคุ้มค่าต่อราคาที่เหนือชั้น รุ่นปี 2026 นี้ Mitsubishi ได้ใส่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานระหว่างพลังงานไฟฟ้าและความประหยัดเชื้อเพลิงให้ดีขึ้นกว่าเดิม Outlander 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตร Mild Hybrid Generation ใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อแทนที่เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเดิมเพิ่มแรงบิดและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง พร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid PHEV ที่ได้รับการปรับปรุงชุดมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้มีความจุมากขึ้น เพื่อให้สามารถวิ่งในโหมดไฟฟ้าได้ไกลกว่า 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสำหรับรถ SUV Plug-in Hybrid จาก Mitsubishi ดีไซน์ภายนอกของ Outlander 2026 ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Robust and Ingenious เน้นความแข็งแกร่งแต่ดูมีความหรูหราในเวลาเดียวกัน กระจังหน้า Dynamic Shield ถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายหนาแน่นและดูพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ทรงแคบเรียวยาวพร้อม Daytime Running Light ที่ดูทันสมัยกันชนหน้าถูกดีไซน์ให้มีช่องรับลมขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตและช่วยลดแรงต้านอากาศ ด้านหลังของรถตกแต่งด้วยไฟท้ายเลดแบบ smoke lens ที่เชื่อมต่อกันเป็นแนวนอนเพิ่มความล้ำสมัยและให้ความรู้สึกมั่นคงเมื่อมองจากด้านหลัง ตัวรถมีความยาวมากขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในและความสมดุลในการขับขี่ ด้านล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่มีให้เลือกทั้งขนาด 18 และ 20 นิ้วพร้อมยางประสิทธิภาพสูงที่ช่วยลดเสียงรบกวนและเพิ่มการยึดเกาะถนน ภายในห้องโดยสารของ Outlander 2026 ได้รับการตกแต่งใหม่ทั้งหมดวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมมากขึ้น เช่นหนังแท้ผ้าทอคุณภาพสูงและวัสดุซอฟต์ทัชที่ให้ความรู้สึกหรูหรา หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 12.3 นิ้วแบบลอย Floating Display รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางและการสั่งงานด้วยเสียง มีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด รวมถึงหน้าจอ Head Up Display HUD ที่ฉายข้อมูลบนกระจกหน้าเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งาน ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้นุ่มนวลและมีคุณภาพสูงสุด พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนเบาะที่นั่งคู่หน้ามีระบบอุ่นและระบายอากาศได้ เบาะแถวที่ 2 สามารถปรับเอนได้ และเบาะแถวที่ 3 ถูกออกแบบใหม่ให้มีพื้นที่นั่งสบายมากขึ้น รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 คนทำให้ Outlander เป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศแบบ Tri-Zone แยกอุณหภูมิได้ 3 ส่วนเพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mitsubishi Outlander 2026 มาพร้อมชุดระบบ Mitsubishi e-Assist MI Pilot รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบครัน เช่น Adaptive Cruise Control, Forward Collision Mitigation, Blind Spot Monitoring, Lane Departure Prevention, Rear Cross Traffic Alert, Automatic High Beam และระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดและการขับขี่ในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและระบบช่วยเบรกเมื่อมีสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ SAWC Super All Wheel Control ที่พัฒนาใหม่ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการทรงตัว Active Yaw Control ช่วยให้รถยึดเกาะถนนดีเยี่ยมในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นฝนตกหรือหิมะระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ได้รับการปรับจูนใหม่ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงในการเข้าโค้ง มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 6 รูปแบบเช่น Eco, Normal, Tarmac, Gravel, Snow และ Mud เพื่อปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนให้เหมาะสมกับสภาพถนน ด้านโครงสร้างของตัวรถใช้แพลตฟอร์ม Mitsubishi CMF-C D ที่พัฒนาใหม่ทำให้ตัวถังมีความแข็งแรงขึ้นแต่มีน้ำหนักเบาลง เพิ่มประสิทธิภาพทั้งในด้านการประหยัดพลังงานและความปลอดภัยในกรณีเกิดการชน ระบบเบรกขนาดใหญ่พร้อมดิสเบรก 4 ล้อ และระบบ ABS EBD BA มาตรฐานช่วยหยุดรถได้มั่นใจทุกสถานการณ์ Outlander 2026 ยังมีระบบกันสะเทือนที่ปรับตัวอัตโนมัติตามสภาพถนน Adaptive Damper ในรุ่นสูงสุดเพื่อเพิ่มความสบายและการควบคุมที่เหนือกว่า สำหรับด้านความสะดวกสบาย Outlander ใหม่ยังมาพร้อมระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มกด Push Start ระบบเปิดประตูแบบไม่ต้องใช้กุญแจ Keyless Operation ฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบ Hand Free ที่สามารถเปิดได้ด้วยการขยับเท้าใต้กันชน และหลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ที่เพิ่มความโปร่งโล่งภายในห้องโดยสาร แบตเตอรี่ในรุ่น PHEV สามารถชาร์จไฟได้ผ่านปลั๊ก Type 2 AC และ DC Fast Charge ทำให้สามารถชาร์จเต็มได้ภายในเวลาเพียง 30-40 นาทีเมื่อใช้สถานีชาร์จเร็วหรือประมาณ 4 ชั่วโมงเมื่อใช้ไฟบ้านทั่วไปการประหยัดเชื้อเพลิงของ Outlander รุ่น Mild Hybrid คาดว่าจะอยู่ที่เฉลี่ย 17-19 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่ในขณะที่รุ่น PHEV สามารถวิ่งรวมได้ไกลกว่า 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จและเติมน้ำมันเต็มถัง Mitsubishi ยังปรับเสียงเครื่องยนต์และระบบเก็บเสียงรบกวนให้ดีขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบและให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น การออกแบบภายในยังเน้นแนวคิด โอโมเทนาชิ หรือการต้อนรับแบบญี่ปุ่นซึ่งให้ความใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งความสะดวกของที่เก็บของช่องวางแก้วช่องชาร์จไฟ และช่องเก็บของเล็กๆ รอบห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศ PM 2.5 และระบบฟอกอากาศ Nano X ที่ช่วยลดกลิ่นและเชื้อโรคภายในรถ ราคาคาดการณ์ของ Mitsubishi Outlander 2026 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.6 ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นเบนซิน Mild Hybrid และอาจสูงถึง 2.3 ล้านบาทสำหรับรุ่น PHEV ตัวท็อปพร้อมอุปกรณ์ครบครันในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยและญี่ปุ่นคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2025 และเริ่มจำหน่ายจริงในต้นปี 2026 สรุปแล้ว Mitsubishi Outlander 2026 คือการยกระดับครั้งใหญ่ของรถอเนกประสงค์ที่ผสานความประหยัด เทคโนโลยีความหรูหราและสมรรถนะเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวที่ครบเครื่อง ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล รถคันนี้พร้อมจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ให้ทั้งความมั่นใจ ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในทุกกิโลเมตรที่คุณขับเคลื่อนไปในปี 2026 และอนาคตต่อจากนี้อย่างแท้จริง